สวัสดีค่ะ เตยนะคะ วันนี้นะคะ เตยจะพาทุกคนมาดูวิธีการทำไข่ลวกนะคะ เชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยอาจจะยังไม่เคยรู้แล้วก็ไม่เคยทำมาก่อนเนาะว่ามันทำยังไง แล้วก็บางคนอาจจะสงสัยเนาะว่าเอ้ยมันทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือคลิปนี้นะคะจะมาบอกถึงวิธีการทำไข่ลวกนะคะว่าทำยังไง แล้วถ้าเกิดว่าทุกคนเนี่ยดูแล้วนะคะทำตามเนี่ยรับรองว่าทำได้แน่นอนเนาะอ่าแล้วก็สำหรับบางคนนะคะที่จะเอาไปทำแบบว่าทานกับโจ๊กอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้คือได้ผลเลยนะคะว่าอร่อยแล้วก็สามารถทานกับสามารถที่จะทานกับโจ๊กได้เลยนะคะ โอเคค่ะ ถ้างั้นนะคะเราไปดูกันเลย อ่าอันดับแรกนะคะให้เราตั้งหม้อนะคะ แล้วก็เปิด เปิดแก๊สต้มน้ำก่อนเลยค่ะ ต้มให้เดือดจัดๆนะคะ
ก็คือเวลาที่ต้มน้ำนะคะ ให้ต้มประมาณท่วมไข่ที่เราจะลวกนะคะสองฟองสามฟองหรือว่าอะไรประมาณนะคะ ให้เราต้มกะประมาณว่าให้ท่วมไข่ แล้วเราก็รอจนเดือดเดือดแบบ ให้มันเดือดจัดๆโอเคค่ะ ระหว่างรอน้ำเดือดนะคะ เราจะไปเตรียมภาชนะที่จะมาลวกไข่กันนะคะ
แบบนี้ อันนี้คือประมาณ สองสาม นาทีแล้วนะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะ น้ำของเราก็เดือดได้ที่แล้วนะคะ ถึงเวลาที่เราจะลวกไข่แล้วนะคะ เดือดแบบสัก ให้มันเดือดประมาณสัก สองสาม นาทีก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยลวกเนาะให้ยกมาแล้วก็เทเลยนะคะ เสร็จ ให้เราหาอะไรก็ได้ที่มันปิดแล้วมันมิดชิดเลยนะคะ ให้มันปิดแบบมิดเลยนะคะ อย่าให้ ไอไอร้อนของมันออก เนาะ ปิดไป สักพักหนึ่งเลยค่ะ ประมาณ ประมาณสิบนาทีนะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ได้เวลาแล้วนะคะ นี่คือไข่ลวกนะคะที่เราได้ เตรียมไว้เนาะ นี่ ก็คือข้างในมันจะ ข้างในเนี่ยมันจะ มันก็จะแบบว่าสุก แต่ว่าไข่ขาวเนี่ยมันยังไม่สุกนะคะ นี่ เยิ้มๆแบบนี้เลย เนาะ นี่ ก็คือไข่แดงเนี่ยสุกแล้วเนาะ แล้วก็ ไข่ขาวเนี่ยมันยังไม่สุก ใช่ ก็คือมันจะเป็นแบบ อืม อย่างนี้เลยนะ นี่ นี่นะคะ ไข่ลวกของเราได้แล้ว ก็คือทำตามที่เมื่อกี้ที่บอกไปเนาะ
ค่ะถ้าใครที่คิดว่าชอบนะคะ แล้วก็คิดว่ามีประโยชน์ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็กด กด subscribe ให้หน่อยนะคะ บ๊ายบายค่ะ